บุญกุศลนี้เทอญ อิมานิ มะยัง ภันเต นิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
สบายดี สบายดี มื้อนี้กะแม่องค์มาทักทายสบายดี FC เนาะ มื้อนี้แม่องค์มาตักบาตรเนาะ เอาบุญอันเดือนเก้าดับเนาะ มื้อนี้นะเอาบุญอันห่อข้าวเด้อ มื้อนี้มาตักบาตรอยู่วัดป่าดงกกโม่งเด้อ มื้อนี้เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้แม่องค์กะมีพร้อมขัน ยกขันขึ้นให้เพิ่นเบิ่ง ขันตักบาตรเนาะ ของแม่องค์ก็มีเด้อ แล้วก็มีดอกไม้ มีดอกไม้ แล้วก็เกมตักบาตรมื้อนี้นะ เห็นบ่ อันนี้วัดป่า คือวัดป่าดงกกโม่งเด้อ <laughs> วัดป่าดงกกโม่ง กำลังคนทยอยมาเด้อ คนทยอยมาแล้วทุกคน เห็นบ่ อันนี้วัดคนยังบ่ทันหลายปานใด อันนี้คือวัดดงกกโม่งเนาะ อันนี้นะเนาะ วัดป่านี่นะ มาตักบาตรเด้อ เห็นบ่ อันนี้นะกะสิ มันเป็นอันแบบธรรมชาติ วัดป่าธรรมชาติเนาะ เบิ่งสิเหอะ เบิ่ง เห็นบ่ คน เห็นบ่ <laughs> เร็วนะมาเด้ <laughs> เร็ว เห็นบ่ เห็นบ่ คนหั้นก็ทยอยมาเด้อ เห็นบ่ คนหั้นก็ทยอยมา คนก็สิบ่หลายปานใด เพราะว่าอยู่บ้านแม่องค์หั้น เพราะว่าอยู่บ้านแม่องค์นะมีอัน บ้านแม่องค์นะมีอยู่สามวัดเนาะ ก็ปันกันไปแหละทุกคนเนาะ นั่นแหละทุกคนเอ้ย กำลังทยอย อันนี้กำลังทยอยมาเด้อ
เลขไทยนี่ ไทยเหรอ 662
กำลังทยอยมา เห็น
ใกล้แล้ว ก็จะว่าอยู่ในเนื้อจุ่มลาบลาบลาบ 528
กำลังหลายคนเนาะ หลายคนกำลังมาถ้า รอถ้าตักบาตรตอนนี้ ทุกคนเอ้ย เห็นบ่
ติบข้าว ติบข้าว
กำลังลงมาแต่รถ
โอ้ย แม่ยืนติบข้าวให้สมอง
นั่น
ก่อนไปแล้วลืมว่า
เห็นบ่ทุกคน
อย่าเป็นหัวหน้ากีฬา เป็นหัวหน้าหยังบัด
หัวหน้าครัว หัวหน้าบำนาญ
หัวหน้าครัวบ่
อันนี้ก็พ่อออก อันนี้ก็
ขีดเลยนะขนาด เห็นบ่ เพิ่นย่านได้ลงตะเสขีดแหละ
มันอัน
รอถ้าตักบาตร คนทั้งกะมายังบ่ทันหลาย
มันมีแนวคิดไปทางใหม่แล้ว อายุ
คนทั้งกะมายังบ่ทันหลายเด้อ
คือลืมไป
พ่อออกนี่ก็นั่ง พ่อออกเอ้ย
มันญาติเอาทง
สบายดีได้อพ่อออก
เออ สบายดี เออ อยู่
แม่ออก ມັນກໍມາເຮີ້ຍ ສະພາບ
ຂີ່ລົດເຍີະມາບໍ່?
ບໍ່ ສະບາຍດີແມ່ອອກຫັ້ນເດ້ <laughs> ເພິ່ນນັ້ນ <laughs> ເພິ່ນເຕມມາຕັກບາດຄືກັນ. ອັນນີ້ກໍເຫັນວ່າ ແມ່ຊິໃຫ້ເບິ່ງເດີ ເຫັນບໍ່? ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ. <laughs> ຂໍຖ່າຍເດີ ເຫັນບໍ່? ຊິປະມານນີ້ເນາະ. ເຫັນບໍ່? ນັ່ງຫຼິ້ນກັນຢູ່ແມ່ອອກ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ລໍຖ້າຕັກບາດເດີ. ອັນນີ້ກໍຊິມີຂັນ ຊິມີຂັນ ມີຫຍັງເຕັມຂອງຕັກບາດເນາະ ເຫັນບໍ່? ຊິປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍວັດປ່າ ວັດປ່າດອກກົກໂມງ. ເວົ້າໄດ້ແມ່ອອກກໍໄດ້ <laughs> ແມ່ອອກກໍເວົ້າໄດ້.
ມີຂອງດີໆ
ມັນຍັງມືດໆເນາະ. ເອົາສະເໜີໜ້າຜູ້ເຈົ້າສາກ່ອນ ມັນຈັ່ງແຈ້ງ. ຫັ້ນເດ ເກມຕັກບາດ ຢາດນ້ຳວັດປ່າດອກກົກໂມງເດີ. ນີ້ອຸທິຍານທຳດອກກົກໂມງເນາະ. ແມ່ອົງກໍຊິມີຕິບເຂົ້າແດ່ນະ. ຜູ້ສາວຄົນງາມ. ສະບາຍດີລູກ.
ສະບາຍດີນະອີເມ ອັນນັ້ນນະລູກ ສະບາຍດີເຊ.
ສະບາຍດີໄດ້ເລີຍ. ອັນເດ ຜູ້ສາວເຫັນບໍ່? ຜູ້ສາວງາມໆ ລູກສາວ ລູກສາວງາມໆ ທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ລໍຖ້າຕັກບາດ ຍໍຂຶ້ນໄດ້ລູກ ທັນ. ອັນເດ ອັນເດ ທຸກຄົນ <laughs> ຂອບໃຈເດີລູກ.
ໃນຄອບຄົວແມ່ນ້ອງລະສາງ ຂອງໂຄ ໄດ້ສ້າງພະເຂົ້າພິນໜຶ່ງພາ ອຸທິດຖານພະເລີ.
ອັນນີ້ຄືບາດທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືບາດ ບາດສະຫວັນເດີທຸກຄົນເດີ ບາດສະຫວັນເດີ. ອັນນີ້ທຳມະຊາດເນາະ ບາດສະຫວັນ ອັນນີ້ຄືທຳມະຊາດ ບາດແມ່.
ອັນນີ້ແມ່ໃຫຍ່ເດີນີ້
ເຫັນບໍ່? ເລາະໄປ
ແມ່ທົງ ອຸທິດຖານພະເລີ ຫາພໍ່ກັບແມ່ ແມ່ສຸ ເຖິງແລງ ສາທຸ.
ອັນນີ້ຄືວັດປ່າ ວັດປ່າອຸທິຍານທຳດອກກົກໂມງເນາະທຸກຄົນເນາະ ປະມານນີ້.
เอา
ใหญ่เพิ่นพาเข้าหลานเนาะเพิ่นสิให้หลายคน สาธุ
เห็นบ่อันนี้ก็พอออกเด้อพอออกมา
เขตเลยแม่เขตเลย
รอท้าตักบาตรตอนนี้
ยกชูเขตเลยแม่
เห็นบ่
ยกได้บ่พอสิบอกมาซอยเพิ่นนะแม่ คือบ่ยาน
อุทยานธรรมดงกกม่วงทุกคน
สาธุ ซอยได้แล้วกันได้ ผู้สร้างกุศลมันคู่กรรมคู่เวรได้
คนยังบ่ทันหลายเด้อทุกคนเด้อ
สาธุ
บัตรคนหลายยังเอามาให้เบิ่งอีเนาะบัตรอัน
สาธุแม่
ตักบาตรยังเอามาให้เบิ่งอีเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังถวายตนอยู่ไหนยังถวายตนอยู่ไหน
ทุกของอ้าวน้องโบ ให้พาเขาที่พานี่นะครับ นี่คำหวากับ พ่อสั่งล่างที่เราไปแล้วท่านทุกท่านจงมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งไปเถิดสาธุ
นั่นแหละทุกคน
ก็มาเหลือแล้วกับมานี่แม่ออกมาเหลือแล้วกับมาวันนี้ออกมาเหลือแล้วกับมาวันนี้ก็
ลูกสาวนี่ก็ทุกคน เห็นปะ
ว่า อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็คือหลายๆคนที่มาโหมกันอยู่อัน บอนที่เพิ่นถวายตนเนาะทุกคนเนาะเห็นปะ สิประมาณนี้แหละ
ย่อยพ้นก็ได้ย่อยพ้นเนี่ยย่อยพ้นแล้วก็ได้คำมัน เคนเลยมันเคนเลย สาธุ มันยกกับย่าเคนนั้น
ตอนนี้ยังไม่ทันได้อันออกตักบาตรเนาะคนทางการถวายตนอยู่ตอนนี้
โอ้ สาธุ แม่ แม่ยังอ่อนแล้วดีเฮ็ดหา น้องเท้ายังก็ น้องเขามีแล้วก็
ถวายตนตอนนี้เนาะ
เท้าอินดาวอนบ่อิน
ตอนนี้ถวายตน
ดาว เรื่องเราไปแล้ว ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเธอสาธุ
งามเด้
เอามาเคนหน่อยแล้วมัน ต้นยังหมดแล้วไม่ใช่ มานี่เลยค่ะ วันนี้ผมมาถวายพ่อ อันนี้ สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเร
ตอนนี้กำลังเพิ่นเกมที่ออกตักบาตร ถวายตนเสร็จแล้ว ตอนคนกะบ่หลายปานใด เพราะว่าอยู่บ้านแม่องค์มีสามวัด อันนี้คือวัดป่าอุทยานธรรมดงกกม่วง
พุทธาปนะกาลภูเต ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย อัญชะลิกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสา
มั่นใจกว่า
เมตตายะ ภิกขะเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พะหุลีกะตายะ ย ยานิ กะตายะ วัตถุกะตายะ หิตายะ ปะริจฉิตายะ สุสะมัตถายะ เอกาทะสานิ
คนก็สิประมาณนี้เด้อทุกคน
ปาฏิกังขา กะตะเม
รอตักบาตรเนาะ เพิ่นก็ยังเทศน์อยู่ เทศน์แล้ว แล้วก็
สุขัง ปะฏิสุขัง ปะฏิพุชฌะติ
ก็ออกมาตักบาตรเนาะ บัดตอนตักบาตรก็สิให้เบิ่งอีกเนาะ มันก็มีหลายแถวอยู่ เห็นบ่
ปิโย โหนติ เทวตารักขันติ
หลัง
อาหะสะ อัคคิวา วิสังสาวา สาทัง ขะมะติ ญาติ ทุกขะวัณโณ วิปปะสีสะติ อะสัมมุโห กะลัง
วัดอุทยานธรรมดงกกม่วงเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้แม่องค์มาวัดป่ามื้อนี้นะ แม่องค์เลิกมาวัดป่ามื้อนี้ มาตักบาตรหยาดน้ำอยู่วัดป่าเด้อ
ภาวิตายะ พาหุลีกตายะ ญาณิ ทุกขตายะ อนุฏฐิตายะ ปริจฉิตายะ
ตอนนี้เพิ่นก็ยังเทศนาอยู่ หลายคนเนาะ มีแม่ออก พ่อออก หลายๆ ท่าน
โต ภาสิตัง อภินันทุนติ อัตถิ อโนทิโส ผะระณะ เมตตา เจโตวิมุตติ อัตถิ โอทิโส ผะระณะ เมตตา เจโตวิมุตติ อัตถิ ทิสายะ ผะระณะ เมตตา เจโตวิมุตติ กะติหากาเลหิ อโนทิโส ตาเจ
ประมาณนี้เนาะ เอามาฝากเด้อทุกๆ คน เอามาฝาก FC เนาะ อันนี้คือวัดป่า อุทยานธรรมดงกกม่วง บ้านแม่องค์เอง
กติหากาเลหิ ทิสายะ
เอาบุญนำกันเด้อ FC เด้อ เอาบุญมาฝากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ เด้อ ตอนนี้รอถ้าตักบาตรอยู่ตอนนี้
เมตตา เจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิ โอทิโส ผะระณะ เมตตา เจโตวิมุตติ ทัสสหากาเลหิ
ตอนนี้กำลังป้อนบาตรสวรรค์เนาะทุกคนเนาะ ป้อนบาตรสวรรค์ก่อน ตอนนี้ทยอยป้อนบาตรสวรรค์ ป้อนบาตรสวรรค์คือว่าบาตรสวรรค์หมายความว่ามีดอกไม้ ดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนเนาะ ป้อนบาตรสวรรค์ทุกคน ดอกไม้แล้วก็เงินพร้อมทุกคน อันนี้เนาะ ยังบ่ทันได้ป้อนบาตรแท้ จักหน่อยก็ป้อนบาตรแท้แล้วทุกคน
บัดเพิ่นมา บ่ บัดเพิ่นมาแล้วเฮาก็สิได้มา
กำลังแล้วป้อนบาตรสวรรค์เนาะ ยังสิป้อนบาตรแท้บัดนี้ทุกคน อันต่อไปก็ป้อนบาตรแท้เนาะ อัยยาคูก็สิเดินบิณฑบาตฮอบที่ว่าคนนั่งล้อมนี่แหละทุกคน วัดป่าอุทยานธรรมดงกกม่วง อันนี้ฮะ ดงกกม่วง วัดป่าอุทยานธรรม เห็นบ่ สิเป็นแบบนี้ สิมีตั้งแต่ต้นไม้เนาะ มีกุฏิกะน้อยๆ เนาะ กำลังเพิ่นเฮ็ดใหม่ทุกคน กำลังเพิ่นสร้างใหม่เด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่ มีกุฏิกะน้อยๆ ทุกคน กำลังเพิ่นสร้างใหม่นะทุกคน เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน กำลังยืนป้อนบาตร รอท่าป้อนบาตรเนาะทุกคนเนาะ คนก็สองชั้นสามชั้น พอได้นั่งทุกคน ก็ถือว่าสมควรอยู่ ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ เพราะว่าบ้านแม่องค์นะมีวัดไกลนะสามวัดทุกคน แต่แม่องค์เลือกมาวัดอุทยานธรรมดงกกม่วง มาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ กะสิบ่อนนั่งกะสิปูผ้าอันนี้แหละทุกคน ปูผ้าอันนี้นั่งเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นทั้งก็กำลังพัฒนา เพิ่นสร้าง กำลังสร้างทุกคนเออ เห็นบ่ มีผู้เฒ่าเด็กน้อย แล้วก็ผู้หนุ่มเนาะทุกคนเนาะ เขามา อันนั้นเขามาเอาบุญนั่นแหละทุกคนเอ้ย ก็มีเนาะทุกคนเนาะ มาตักบาตรหลายคนเนาะ ปะปนกันไปเนาะทุกคนเนาะ บ่อนที่ศูนย์รวมอยู่นี้เนาะ ศูนย์รวม ตักบาตรหยาดน้ำเนาะ เอาบุญนั่นแหละทุกคนเอ้ย กำลังป้อนบาตรเนาะ พระสงฆ์เพิ่นออกมาเห็นบ่ เอาบุญตักบาตรเด้อ เห็นบ่ พระสงฆ์เพิ่นกำลังอันนั้น กำลังตักบาตรหยาดน้ำ ตักบาตร อายาคูก็สององค์ทุกคนเอ้ย ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่
เออ แม่นแล้วค่ะ เออ แม่นแล้ว
ตักบาตรเด้อ
แล้วเอาซาเล้งมาเนาะ
ไผ
มากับป้าลาว อ้าว ขาเข้าเราส่งค่ะ มาแต่ง
<laughs> ຫຼາຍຄົນເດ້ເນາະ ມື້ນີ້ກໍເນາະ. ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍໄປຢູ່ໜ້າຈໍ.
ເອີຍ ໝໍນ້ອຍໆນີ້ກໍມາ ລູກໝໍເພັດ ລູກອັນນັ້ນແຫຼະ ລູກຫຼານແມ່ຫວັງແຫຼະ.
ກຳລັງຕັກບາດເນາະ ກະດົນຢູ່ ຈັ່ງຊິຮອດບ່ອນແມ່ນັ່ງທຸກຄົນ. ເຫັນບໍ່ ຄົນລໍຖ້າກະ ແມ່ອອກຕົນຍາດໂຍມລໍຖ້າກັນເປັນແຖວຢູ່ ຜູ້ຢືນຖ້າກໍມີ ເມື່ອຍນັ່ງແລ້ວກໍຢືນກໍມີ ທຸກຄົນເອີຍ. ຂັດແຂງ ປ້າ ກຳລັງເນາະ ກຳລັງມາຮອດແລ້ວເດີ ກຳລັງມາຮອດແລ້ວ ບັດຮອດບ່ອນແມ່ອົງແລ້ວບັດນີ້.
ຖືວ່າເປັນໂອກາດ
ເຫັນບໍ່
ພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນງານປະຈຳປີຂອງສາສະໜາພຸດຂອງເຮົາ ທີ່ເຄີຍ
ປະມານນີ້ເນາະ ກຳລັງປ້ອນບາດ. ອັນນີ້ກໍສິລິວັດ
ປູ່ຍ່າຕາຍາຍ
ເນາະ ສິລິວັດ ອັນນີ້
ເປັນສຳຄັນ ເປັນເອກະລັກອັນໜຶ່ງ
ກຳລັງປ້ອນເນາະ ຜູ້ໃດໄດ້ຫຍັງກໍປ້ອນບາດເອົາບຸນມື້ນີ້ນະ ທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ວັດປ່າອຸທິຍານທຳດົງກົງໂມງເດີ ເຫັນບໍ່ ປະມານນີ້ເນາະ.
ຫາພາຂາຢ່າງຫຼວງຫຼາຍໃຫ້ມາກ ກໍຄືດັ່ງພວກເຮົາຮູ້ນຳກັນເນາະ ໃຈໂດຍສະເພາະວັດຮ້າງເຮືອເນາະ ອະນາໄມ
ກຳລັງປ້ອນບາດເນາະ
ຄືໜ້າຄືຕາ ຄືບ້ານຄືເມືອງເນາະ.
ຜູ້ໃດໄດ້ຫຍັງກໍໃສ່ ຜູ້ໃດໄດ້ຫຍັງກໍໃສ່ ທຸກຄົນ. ອັນນີ້ອົງທີສອງ ມີສອງອົງເນາະ ຕັກບາດຢູ່ວັດອຸທິຍານທຳດົງກົງໂມງເນາະ ບ່ອນທີ່ແມ່ອົງມາຕັກບາດນີ້ ມີສອງອົງເດີ.
ເຫັນບໍ່ ປະມານນີ້ ໃສ່ເນາະ ຄາດວ່າຄື
ທຸກຄົນເນາະ.
ເປັນນັ້ນແລ້ວ ເພິ່ນບັງຄັບ ອີງຕາມຈິດໃຈ ໃຈສັດທາໂມທະນາເນາະ. ຖ້າວ່າຈຸໄດ້ແລ້ວ ຍັງ
ສິລິວັດ
ທໍ່ນ້ຳ ໃຫ້ທໍ່ແລ້ວ
ສະບາຍດີທຸຫຍ້າເດ້
ນ້ຳທັງຫຼາຍເນາະ.
ອັນເດ ເພິ່ນວ່າສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ ເອົາບຸນນຳກັນ ເພິ່ນວ່າຢູ່ວັດອຸທິຍານທຳດົງກົງໂມງເນາະ.
ແມ່ນ. ບໍລິເວນ
ແມ່ອົງກໍມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈ FC ເດີ ທີ່ເຂົ້າມາເອົາບຸນນຳແມ່ອົງເນາະ. ຂໍໃຫ້ FC ທຸກໆຄົນສຸຂະພາບແຂງແຮງເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ອົງເອົາບຸນມາຝາກເດີ ແມ່ອົງພາມາຕັກບາດຢູ່ວັດອຸທິຍານທຳດົງກົງໂມງມື້ນີ້. ອັນເດ ສາທຸ ເພິ່ນວ່າອັນເດ ມື້ນີ້ກະຂໍໃຫ້ເປັນບຸນເປັນກຸສົນທຸກໆທ່ານເນາະ FC ກະຂໍໃຫ້ເຮັງໆປັງໆເດີ. ຂໍຂອບໃຈຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດເລີບ ເຂົ້າມາເບິ່ງແມ່ອົງເນາະ ຊ່ອງແມ່ອົງ ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ເຮັງໆປັງໆ ໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ. ຂໍຂອບໃຈແມ່ອົງໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ.